อาจารย์ครับ ปีนี้เคล็ดลับไหว้ไฉ่ซิ่งเอี๊ยะยังไงให้เฮงครับ
ครับ ไฉ่ซิ่งเอี๊ยะเนี่ย ปีนี้ จะมี ฤกษ์ พลิกฟ้า เทวดาช่วย แล้วเป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด สำหรับทุกนักกษัตริย์ ยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยนักกษัตริย์คนที่เกิด ปีมะเมียม้า ปีชวดที่ปะทะ 100% ปีละกา 50% ปีเถาะ 25% ปีเหล่านี้นะปีนี้มาไหว้แล้วนะ จะพลิกจากเคราะห์กลายเป็นเฮงเลย นี่อาจารย์คิดเรื่องนี้ไว้เพราะทำไมอ่ะ ปีนี้เราอย่าลืมว่าเป็นปี มะเมียม้าไฟ หรือม้าลุยไฟ หมายความว่า เราเนี่ยเศรษฐกิจโลกความ เปลี่ยนแปลง ของ นานาประเทศ การเกิดวิกฤต ทั้งเศรษฐกิจนอกประเทศและในประเทศเราเนี่ย มนุษย์ หรือ สิ่งอื่นๆที่เราจะรอความหวังเนี่ย มันดูแล้วน่าจะเหนื่อย แต่สิ่งที่เรายัง มีความเคารพศรัทธาเนี่ยเรายังเชื่อมั่นว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือว่าไฉ่ซิ่งเอี๊ยะเนี่ย หรือเทวดา ยังเป็นทางรอดอีกหนึ่งทาง ที่จะช่วยเราพลิกสถานการณ์ชีวิต ครอบครัวการงานอาชีพและธุรกิจของเรา ในปี 2569 ดังนั้นพุทธสถานจีเต็กลิ้ม เป็นศูนย์กลางมาสเตอร์ ของเทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์ใหญ่ที่สุดในโลก และอาจารย์ก็ หาวัน ฤกษ์ยามที่เป็นมงคล ให้กับทุกคนที่มาไหว้แล้วประสบความสำเร็จในดวงชะตาชีวิต ดังนั้นปีนี้เราต้องติดตามกันครับ และสิ่งสำคัญ นะฮะ อาจารย์ขอเน้นว่า เราหวังมนุษย์ หวังกระแสโลก หวังสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลและอื่นๆเรายังไม่รู้ว่า สิ่งเหล่านี้ จะสามารถช่วยเราได้เต็มกำลังหรือไม่ แต่สิ่งที่เราต้องช่วย ให้เราผ่านพ้น นอกจากเราช่วยตัวเองแล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งเป็นขวัญและกำลังใจอันสูงสุด คือบารมี แห่ง เทพเทวา บารมี แห่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นแรงบันดาลใจ ผลักดันให้ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลง ในปี 2569 ครับ แล้วติดตามกันนะครับ